เมืองเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอารยธรรมมนุษย์ เมืองต่างๆในปัจจุบันเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรกว่าครึ่งโลก ในอนาคตประชากรสองในสามของโลกจะอาศัยอยู่ในเมือง พลวัตของมหานครนั้นจำเป็นต้องยึดโยงกับโครงสร้างพื้นฐาน เช่นสาธารณูปโภค การขนส่ง และการสื่อสาร สิ่งแรกที่คุณสัมผัสได้จากการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ก็คือ ระบบขนส่งทางรางที่ครอบคลุม หนาแน่น สะดวกและรวดเร็ว กรุงปักกิ่งของจีนเต็มไปด้วยตึกระฟ้า แม่น้ำ และทะเลสาบ ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยหมู่ภูเขา ขณะที่ความคับคั่งจอแจใต้พื้นดิน เป็นดังโลกที่ซับซ้อนและน่าอัศจรรย์ใจ นี่คือเครือข่ายการขนส่งทางรถไฟที่ใหญ่และพลุกพล่านที่สุดในโลก ระบบรถไฟใต้ดินปักกิ่ง การจราจรในมหานครที่มีประชากรประมาณ ยี่สิบ ล้านคนแห่งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นได้อย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันที่ปักกิ่งครับ
ที่นี่คือศูนย์สั่งการและจัดการการขนส่งทางรางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่นี่ถูกเรียกขานว่าสุดยอดมันสมองของรถไฟใต้ดินปักกิ่ง การทำงานดำเนินไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สั่งการรถไฟใต้ดินประมาณ สามสิบ สาย บนรางยาวกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร และสถานีรถไฟใต้ดินกว่า สี่ร้อย แห่งด้วยสมรรถภาพการประมวลผลอันทรงพลังของมัน ปักกิ่งจึงจัดส่งรถไฟได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ขบวนในแต่ละวัน ในชั่วโมงเร่งด่วนทั้งช่วงเช้าและเย็น ระบบรถไฟสามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายล้านคนในแต่ละชั่วโมง
K 三三加二七零度
สุดยอดมันสมองของรถไฟใต้ดินปักกิ่ง
，K 三三加二七零度啊。
ดำเนินงานได้เพราะมีระบบประสาทอันชาญฉลาด ที่นี่คือศูนย์บัญชาการฉุกเฉิน
为亲和至
ของระบบรถไฟใต้ดินปักกิ่ง
K 三三加二七零度。
มีหน้าที่รับรองความปลอดภัยและเสถียรภาพการเดินรถ หลี่เจิงเป็นพนักงานควบคุมการเดินรถไฟของที่นี่ เขาและเพื่อนร่วมงานคอยตอบโต้กับสุดยอดมันสมอง ผ่านแพลตฟอร์มข้อมูลเครือข่าย
没有客伤是吧？行，那咱就正常下放任务。
好嘞。
现在呢，如果说现场发生了任何的故障，只要他现场的人员通过这套系统输入故障现象，那可能是两三秒钟的时间就到达总调值班室了。我们这儿都知道，都掌握，而且是及时的接报以后，及时的去调动附近的抢险人员去现场抢险。
แม้จะเริ่มช้ากว่ารถไฟใต้ดินในประเทศพัฒนาแล้ว แต่การพัฒนาอย่างรวดเร็วของรถไฟใต้ดินปักกิ่ง เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีน สร้างยุคใหม่ของรถไฟใต้ดินที่เห็นคุณค่าของมนุษย์ การก่อสร้างทางรถไฟตามแผนงานใหม่จะลดความตึงเครียดด้านจำนวนประชากร และกระจายภาระหน้าที่ของปักกิ่งออกไปสู่พื้นที่รอบนอก รถไฟใต้ดินวางโครงร่างพื้นที่เมืองแห่งใหม่ขึ้น รถไฟใต้ดินที่วิ่งเร็ว มอบประสบการณ์การโดยสารที่สะดวกสบาย ระยะห่างเชิงพื้นที่และเวลาของผู้คนกับบรรดาเมืองถูกย่อให้ลดลง
ในพื้นที่ชายฝั่งทางตอนใต้ สะพานข้ามทะเลระดับโลกได้มอบหนทางใหม่ให้กับการพัฒนาพื้นที่เมือง สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่โดยหนังสือพิมพ์ The Guardian สะพานสร้างพาดผ่านท้องทะเลและใต้ทะเลเชื่อมกวางตงฮ่องกงและมาเก๊า ทำให้เขตอ่าวเศรษฐกิจกวางตงฮ่องกงมาเก๊ากลายเป็นเขตอ่าวระดับโลกอีกแห่งหนึ่งรองจากอ่าวนิวยอร์กอ่าวซานฟรานซิสโกและอ่าวโตเกียว มาดูกันว่าสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคนท้องถิ่นอย่างไร
ช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ชาวประมงกำลังจับปลาน้ำจืดสายพันธุ์พิเศษ ณ บ่อเลี้ยงปลาเล็กๆในเมืองจงซาน มณฑลกวางตง ปลาเหล่านี้มีลำตัวเรียวยาว เนื้อแน่น และมีปริมาณไขมันต่ำ มันจึงถูกเรียกอีกอย่างว่า ปลาตัวผอม
去咩咩？
都係捉細玩啊嘛，
哦。
刮刮細玩啊。
我们这个瘦身鱼呢，是每天要运到香港去的。香港那边海鱼很丰富，但是淡水鱼却很少，所以香港人呢特别喜欢吃我们这种瘦身的淡水鱼。
呢啲仲有兩日先咯。
ติงหงเลี่ยงเป็นผู้จัดการของบ่อเลี้ยงปลาแห่งนี้
哦。咁呢邊仲有幾日？
呢邊呢邊都有三日。
เธอขายปลาน้ำจืดได้หลายสิบตันในแต่ละวัน โดยส่งขายยังฮ่องกงและมาเก๊า ธุรกิจสัตว์น้ำที่กำลังเฟื่องฟูนี้ อาศัยโครงการสะพานข้ามทะเล สะพานฮ่องกง จูไห่มาเก๊า อย่างไรก็ตาม ตลอดหลายปีในอดีต ธุรกิจเคยประสบปัญหาเพราะการขนส่ง การขนส่งทางทะเลมีความเสี่ยงสูง ติงหงเลี่ยงจึงเปลี่ยนไปใช้การขนส่งทางบก ผ่านสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจูเจียง แต่เส้นทางนี้รถติดบ่อย และพิธีการศุลกากรมีความยุ่งยาก รับประกันไม่ได้ว่าจะส่งมอบได้ตรงเวลา ติงหงเลี่ยงเฝ้ามองปากช่องแคบหลิงติง เธอรอคอยเส้นทางการขนส่งที่รวดเร็ว และวิ่งตรงสู่ฮ่องกงมานานแล้ว เดือนตุลาคม สองพันสิบแปด สะพานฮ่องกง จูไห่มาเก๊า เปิดให้สัญจร โครงการนี้ใช้เวลา เก้าสิบหก เดือนจึงแล้วเสร็จ
现在呢，我们是装车从港珠澳大桥那边出去，三个小时就到了，十分快捷的。这在以前呢，是做梦都不敢想象的。
ปัจจุบันปลาน้ำจืดในจงซานถูกเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารของชาวฮ่องกงได้ในพริบตาราวกับว่าฝูงปลาบินข้ามทะเลได้
特别是港珠澳大桥那边，它还设立了一站式的通关服务，呃，司机不用下车去办各种手续，只要按一下指纹，呃，刷一下脸，最快十秒钟就可以过关了，真的是十分方便快捷的。
ตั้งแต่เปิดใช้สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า จำนวนรถบรรทุกขาเข้าและขาออกก็เพิ่มขึ้นทุกปี แรกเริ่มมีรถบรรทุก สองสาม หมื่นคัน แต่ตอนนี้มีจำนวนหลายแสนคัน มูลค่ารวมของสินค้าราว สอง ล้านล้านบาท สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า เปรียบเสมือนตัวเชื่อมความร่วมมือ ระหว่างชาวประมงในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำจูเจียงกับบรรดาธุรกิจในฮ่องกง ผสานการผลิตเข้ากับการขายและขยายตลาดต่างประเทศร่วมกัน ในบรรดาสะพานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลก เกือบครึ่งหนึ่งเป็นโครงการยักษ์ใหญ่ของจีน ซึ่งขึ้นชื่อด้านขนาดที่ใหญ่เป็นพิเศษ และเทคโนโลยีการก่อสร้างระดับแนวหน้า
จากสะพานข้ามทะเลจีนใต้มองออกไปยังชายฝั่งทะเลเหลืองทางตอนเหนือ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบของจีนในการเชื่อมโยงโลก ผ่านท่าเรือที่มีปริมาณการขนส่งสูงและการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ท่าเรือ แปด แห่งในท่าเรือ สิบ อันดับแรกของโลกนั้นล้วนอยู่ในประเทศจีน หนึ่งในนั้นก็คือท่าเรือชิงเต่าในมณฑลซานตง ที่นี่คือท่าเทียบเรือระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบแห่งแรกของเอเชียด้วย นับตั้งแต่เปิดทำการที่นี่ไม่เพียงสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นจากศูนย์แต่ยังคงไม่หยุดเพิ่มความเร็วอยู่ตลอดเวลา
นี่คือเรือบรรทุกตู้สินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก เอช เอ็ม เอ็ม Hamburg มันมีชื่อเล่นพ้องเสียงในภาษาจีนว่า หานเหมยเหมย เรือบรรทุกตู้สินค้าที่จุได้มากแล่นออกจากลอนดอนผ่านเส้นทางสายเอเชียยุโรปหลังมาถึงท่าเรือชิงเต่าเรือลำนี้จะได้เผชิญความท้าทายด้านการขนถ่ายระดับโลก นี่คือท่าเทียบเรือเทคโนโลยีอัตโนมัติเต็มรูปแบบเรามองไม่เห็นคนเลยสักคนเดียว มีเพียงเสียงดังกระหึ่มของเครื่องจักร ตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้จะถูกขนส่งแบบอัตโนมัติและวางซ้อนกันอย่างเรียบร้อย ยานพาหนะขนส่งไร้คนขับทำงานได้อย่างคล่องตัวและเป็นระเบียบ
我之前就是在人工码头工作，现在我们作业现场是没有人的，然后这些这些设备呢，它能这样流畅自如的运行。
ท่าเรือชิงเต่าในซานตง พัฒนาขึ้นจากทีมงานที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติ และใช้เวลาเพียง ห้า ปี ในการสร้างท่าเรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบแห่งแรกของจีนขึ้นเอง
其实最早来自动化码头项目组的时候，心里边都是打着鼓的。我觉得最难一个点就是整个系统太庞大了，因为它涉及到整个自动化码头，呃，整个全流程的这样一个管理和控制。
วิศวกรไอทีอย่างเฉินเฉียงเป็นคนแรกๆที่ทุ่มเทเพื่อพัฒนาระบบข้อมูลและสุดยอดมันสมองที่ใช้ในท่าเรืออัตโนมัติของชิงเต่า ท่าเรืออัตโนมัติสามารถลำเลียงตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากขึ้น และลงจากหานเหมยเหมยได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ และประหยัดกำลังคนได้ร้อยละแปดสิบ เมื่อเทียบกับท่าเรือที่ไม่ใช้ระบบอัตโนมัติ เมื่ออุปสงค์เพิ่มขึ้นจึงจำเป็นต้องปรับปรุงระบบสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่มีการอัปเกรดระบบ ท่าเรือต้องหยุดการดำเนินงานก่อความเสียหายมหาศาลในด้านการเงิน ด้วยเหตุนี้ทีมจึงทำการค้นคว้าแทบจะทั้งวันทั้งคืนเพื่อแก้ปัญหานี้ที่เป็นปัญหาของทั่วโลกเช่นกัน
我们五楼办公室那个灯是经常亮着的，经常灯火通明。这五年都这样过来的，就是有时候真的特别感动。你上下班走的时候，就能看见那个灯一直亮着。
เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ มีการเปิดตัวระบบจัดการและควบคุมอัจฉริยะ เอ ที โอ เอส ที่มีโหมดอัปเกรดโดยไม่หยุดทำงาน
系统上线之后，我们用这个系统第九次打破了自动化码头装卸效率的世界纪录，然后前八次也是我们的。
ปัจจุบันมีเรือระหว่างประเทศเข้ามาเทียบท่าที่ท่าเรือซิงเต่าในมณฑลซานตงของจีนผ่านมากกว่า เจ็ดร้อย เส้นทาง เชื่อมต่อประเทศมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่งในแต่ละเดือน ครอบคลุมพื้นที่เมืองใหญ่เกือบทั้งหมดของโลก ท่าเรือนี้รองรับสินค้าได้ หกร้อยสามสิบ ล้านตัน ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ผู้คนในชิงเต่าต้องพึ่งพาอาศัยท้องทะเลในการดำรงชีพ ตอนนี้คนจำนวนมากในชิงเต่าได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่ง และเริ่มต้นธุรกิจระดับโลก เพราะได้ประโยชน์จากท่าเรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบ
จูหยงเฉียนเริ่มต้นจากธุรกิจโลจิสติกส์ภายในประเทศ เนื่องจากท่าเรือชิงเต่ามีบทบาทสำคัญมากขึ้น ในฐานะศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศ มุมมองด้านธุรกิจของเขาจึงขยายกว้างขึ้น
国家提出了一带一路的政策，现在我们的主要业务呢，就是把东南亚、把日韩通过海运的货物到我们青岛清完关以后呢，把他们的货物经过咱们的亚欧大陆桥。
โอกาสที่มากับยุคใหม่ เอื้อให้บุคลากรในวงการขนส่งจำนวนมากของชิงเต่า ขยายธุรกิจสู่ต่างประเทศ จูหยงเฉียนให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย และการส่งตรงต่อเวลา
我们以前呢，从货物到港到卸船，再到铁路站发运，这个流这个环节起码需要三到四天的时间。现在自动化码头建成以后呢，呃，从卸船到进站发运，基本上能够在二十四小时以内就可以完成。我从事这个物流行业这十年以来呢，带来了最直接的一个影响就是生活越来越好了，啊，物质生活越来越好。然后呢，呃，正好赶上国家的这个“一带一路”政策，也觉得是自己也是在这个“一带一路”这个环节上的某一段，哎，也觉着为国家做出了贡献，哎，内心也觉着有一种很自豪吧。
รถไฟด่วนจีนยุโรปเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าทางรถไฟระหว่างประเทศที่เชื่อมต่อทวีปยูเรเชีย ปัจจุบันมีเครือข่ายบริการครอบคลุมทั่วยุโรป ให้ความมั่นใจว่าห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกจะมีเสถียรภาพและไม่สะดุด และสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศตามแนวเส้นทาง